อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ นี้ผมนำมีด 99 ok ร่อง 65 นะครับ มากรีด มีดรุ่นนี้สามารถที่จะทำให้เดือยสั้นแหลมหรือว่าเดือยสั้นมน หรือจะทำให้เดือยแหลมๆก็ได้นะครับ มันมีแต่ละรุ่นมันจะแต่งไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้แต่งได้ แต่แรกๆนะครับ เดือยมันจะใหญ่นะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็ต้องกรีดไปสักพักหนึ่งนะครับ กรีดไปแต่งไปมันก็จะเล็กลงนะครับ เดือย ยางพาราภาคใต้มีปัญหานะครับ ปีนี้ครับ มีปัญหาเรื่องทางด้านเชื้อราแล้วก็ใบนะครับ ใบร่วง ผมก็ทิ้งช่วงไปเกือบเดือนแล้วนะครับ เกือบเดือน ตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนได้แล้ว น้ำยางก็ยังคงออกดีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ทาเมทาแล็กซิล กับผสมกับดินแดงมันไม่ออกนะครับ ผมต้องทาหน้ายาง เพราะว่ามันต้องทาเมทาแล็กซิลผสมดินแดง แล้วน้ำยางมัน ท่อน้ำยางนะครับ มันตันนะครับ มันมีน้ำฝนเข้าแล้ว มีเชื้อราอยู่ด้วย เชื้อราเกิดจากความชื้นนะครับ ไม่ได้ติดกันทางมีด กรีดอีกต้นหนึ่งมากรีดอีกต้น กรีดต้นที่เป็นเชื้อราและไปกรีดต้นไม่เป็นเชื้อรา ไม่สามารถติดกันได้นะครับ เพราะว่าเชื้อราเกิดจากความชื้น มีดเมื่อเรากรีดน้ำยางติดเราก็เช็ดออก ก็กรีดต้นใหม่ได้ รุ่นนี้จะกรีดซอยได้ดีนะครับ เปลือกกินเปลือกบาง หน้าต่ำแล้วจะขึ้นหน้าใหม่อยู่นะครับ ก็ต้องรอเปิดหน้าก่อน วันนี้รีบนะครับ วันนี้รีบ เปิดไม่ทันต้องกรีดก่อน สำหรับมีด 99 ok นะครับ จะกินเปลือกยางบางมาก เพราะไม่ใบมีดใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ใบมีดบางไม่หนา ไม่หนาเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกหนา รุ่นที่ยังไม่ปรับปรุง ผมก็ไม่ได้กรีดไป2 วันแล้วนะ น้ำมันซึมเข้าไปในท่อน้ำยางเห็นไหมครับ เมื่อกี้ มันไม่มีน้ำยางนะครับ ไม่มีน้ำยางออกมา ถ้าไม่ทาก็จะเป็นเยอะนะครับ ถ้าทาแล้วก็กรีดไปสักพักหนึ่ง มันก็จะมีน้ำยางนะครับ นี่เปลือกที่กรีด น้ำเข้านะครับ มันหมดก็จะมีน้ำยางออกมา กรีดได้ดีมากนะครับ มีดสำหรับมีด 99 ok หน้ายางก็จะสวยเรียบดีนะครับ เนียนมาก ทางอีสานนะครับ คงจะใกล้จะปิดหน้ายางแล้วนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ทางใต้ไม่รู้จะถึงมกราคม กุมภามีนาหรือเปล่า เพราะว่าใบมันไม่มีนะครับ ใบไม่มีอย่างนี้ต้องกรีด 1 วันพัก ถ้ากรีด 2 วันก็ถือว่าเต็มที่นะครับ เต็มที่แล้ว ผมเบิ้ล 3 วันติดต่อกัน น้ำยางจะเหลวมากนะครับ มันไม่มีความเข้มข้นเลย ผมก็เลยหยุดพักแล้วกรีดวัน กรีดวันเว้นวัน น้ำยางก็ข้นขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้กับต้นนี้แล้วกันนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ